เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องโลจิสติกติดเมียโดยดองกี้ตอนที่สามสิบนะครับเสียงตัวละครก็อาจจะเหมือนเหมือนกันบ้างนะครับผมจะเน้นแค่ตัวหลักนะตัวละครมันเยอะนะครับแบ่งๆกันใช้นะเรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับตอน สัญญาเสียตัว ที่ร้านหมูกระทะเฮียผิงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ขณะนี้ร้านเฮียผิงกำลังอัดแน่นด้วยจำนวนของนักศึกษาคณะโลจิสต์จากมหาวิทยาลัยที่วากรจำนวนแปดคน คณะบริหารธุรกิจหนึ่งตัววิศวะสองตัวรวมเป็นสิบเอ็ดคนในร้านโต๊ะยาวถูกยกมาต่อห้าตัวกระทะตั้งห้าชุดตามโต๊ะแต่ของกินเรากินรวมกันเฮียผิงเลี้ยงครึ่งหนึ่งเพราะสะใจที่ผมมีผัวเฮียมันมึนตีน โดนถีบทีเดียวได้เมียเฉยเลยเว้ย พี่ชามพูดขึ้นก่อนกระดกแก้วเบียร์เข้าปากอึกอึก มึงลองให้น้องมาถีบบ้างดิเผื่อจะได้เมียพี่ฟ้าบอกแล้วกระซวกไส้หมูที่เฮียผิงให้มาเป็นเมนูพิเศษเข้าปากไส้หมูนี่ล้างสะอาดและปรุงมาแล้วเรียบร้อย เหมือนตีนน้องจะหนักกูไม่อยากเสี่ยง พี่ชามทำหน้าแหยงๆแล้วรินเบียร์ใส่แก้วพี่ชามกับพี่เวกินเบียร์เก่งมากหมดไปสองขวดสามขวดยังไหว เหมือนกระเพาะเคลือบเหล็กอะแต่ถ้าให้ไอพี่สี่ตัวนี้กินขึ้นขวดสี่ก็เริ่มกรึมพอขวดที่หกก็หงายหมดแต่เหมือนรอบนี้จะกินกันอย่างระวัง ผมถีบเบาจะตายพี่ชามก็เวอร์อะ ผมบอกก่อนกับคุณพี่สิงห์ที่แกะกุ้งให้ส่วนหัวกุ้งเสร็จไอ้ปาล์มไปพอตกลงเป็นแฟนพี่มันเลเวลระดับความดูแลเหมือนจะพุ่งขึ้นอย่างน่าตกใจจากเวลสิบเป็นเวลหมื่นปกติตอนนั้นที่มากินยังไม่ได้เป็นแฟนกันพี่มันก็แกะกุ้งให้นะแต่ไม่ได้ให้ตลอดรอบนี้แกะให้หมดเลยปลาหมึกก็ลวกให้ลุกไปย่างให้อีกถ้าอยากกินแต่ย่างปลาหมึกต้องไปเตาใหญ่หน้าร้านเลยส่วนมากพวกผมจะต้มในกระทะเอา ใส่รวมๆไปกับพวกผักเพราะถ้าย่างมันต้องลุกไปไกลไม่อยากเดินขี้เกียจ แล้วนี่ได้กันยังอะ คำถามที่ตรงไปตรงมาของพี่เวทำให้ผมสำลักหมูที่กินอยู่ทันทีเสียงหัวเราะดังลั่นร้านพร้อมไฮไฟกันรอบโต๊ะไม่เว้นไอพี่สิงห์ผมมองพี่มันเคืองๆกอดกินน้ำและสูดลมหายใจเข้าลึกๆผมให้มากสุดแค่จูบเว้ยจะเอาผมอะต้องรอจนกว่าผมจะยี่สิบห้า จริงๆมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นหรอกแหมผมก็ผู้ชายปะมันก็ต้องมีความต้องการบ้างละแต่แค่ไม่ใช่เร็วๆนี้หรอก แล้วผมก็ต้องขอเวลาทำใจสักพักก่อนด้วยผมกดพี่มันไม่ได้ไงผมมีออร่าความผัวไหมล่ะแหม มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาในการยอมรับและทำใจสำหรับแมวตัวน้อยๆที่จะถูกงูสิงแดก ยี่สิบห้า พี่ก็เล่นว่าวยาวเลยดิ ไอพี่สิงห์พูดเชี่ยอะไรเนี่ยไอคนอื่นบ้างเพื่อถามจริง ผมเหวอมากที่พี่มันพูดแบบนี้เหวอของจริงแต่พวกพี่มันขำไอ้ชัดโคตรอายเลยอะเอาจริงๆพี่สิงห์มันยิ้มทะเล้นแล้วยกแก้วน้ำขึ้นดื่มรอบนี้ผมไม่ให้มันกินเบียร์เดี๋ยวแม่งงองแงงอีกสิงห์เมาช้างอยากจะอัดเสียงมาล้อพี่มาจังเลย โทรศัพท์พี่ฟ้าดังขึ้นตอนที่เพลงทางร้านจบพอดีพี่ฟ้าขมวดคิ้วก่อนลุกออกไปรับหน้าร้านเป็นห่วงพี่แก หน้าพี่ฟ้าดูเครียดๆยังไงก็ไม่รู้ พวกมึงกลับมอด่วนพี่ฟ้ากลับเข้ามาแล้วบอกพวกเราด้วยน้ำเสียงเครียดๆพี่เวพี่ชามกินเบียร์หมดแก้วและถือขวดที่เหลืออยู่เปิดฝาพร้อมออกจากร้านไปนี่กะจะกินกันบนรถก่อนถึงมอใช่ปะเนี่ย แคทก็ไปด้วยนะเพราะเราอยู่โรจิส พี่ฟ้าบอกก่อนเทของในถุงก๊อบแก๊บออกและหยิบถ้วยของตัวเองซึ่งเต็มไปด้วยไส้หมูย่างหมูตับกุ้งเทลงไปในถุงตามด้วยน้ำจิ้มก่อนมัดปากถุงเขย่าเล็กน้อยแล้วออกจากร้านไป เค โคตรโหดเลย พี่แฮมกับพี่อิกลุกไปหล่อๆส่วนพี่ไพ่กินหมูที่ไอโซ่ย่างให้จนหมดแล้วลูกเดินเคี้ยวแก้มตุ๋ยไป พวกมึงกูไปก่อนนะแล้วเจอกันแล้วเจอกันผมจิ้มกุ้งที่พี่มันแกะไว้เข้าปากและยืนรอพี่สิงห์พี่มันวางเงินให้สามพันแล้วลากผมออกไปเลยตอนออกมาหน้าร้านคือสภาพของพี่เวและพี่ชามคือยืนพิงรถกระดกช้างอึกๆพี่ฟ้าเปิดถุงจกไส้หมูย่างกิน คือพวกพี่รักษาหน้าตาบ้างก็ได้ปะไม่แปลกใจเลยที่คบกับพวกหานี่ได้ มีเรื่องอะไรวะ พี่สิงห์ถามก่อนกดปลดล็อกรถให้พี่เวกับพี่ชามเลยเข้าไปนั่งเบาะหลังส่วนพี่ฟ้าจะซ้อนพี่อีกไปเพราะพี่แกชอบแว้นมากกว่าพี่แฮมกับพี่ไพ่ก็ไปรถของพวกเขานั่นแหละพวกน้องๆทีมฟุตบอลซ้อมมีปัญหา เลยจะให้พวกเราไปดูกูก็ต้องไปดูเชียร์แล้วพวกมึงก็ซ้อมบอลไปด้วยเลย พี่ฟ้าบอกก่อนจะปีนขึ้นไปนั่งซ้อนท้ายพี่อีกเท่ๆคือพี่แกไม่เกรงใจความเป็นผู้หญิงเลยบัวสองเหรอวะหลังจากพากันขึ้นรถแล้วพวกเราทั้งแปดก็มุ่งหน้ากลับมหาลัยทันที นี่มันจะเป็นครั้งแรกปะวะที่ผมต้องอยู่ที่มหาลัยดึกๆอะ พวกพี่มันขับรถไปจอดที่หน้าตึกแล้วแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเอง พี่เวกับพี่ชามทิ้งขวดเบียร์ไว้ในรถพี่สิงห์ซึ่งมันเอาเข้ามอไม่ได้อยู่แล้วไงนี่แอบเอาเข้ามาผ่ารถพี่มันก็ต้องเอาไว้ในนี้ละพี่สิงห์พี่ไปก่อนเลยนะเดี๋ยวผมไปหาเพื่อนที่ซ้อมเชียร์ก่อน
อ๋อ พี่อยู่สนามบอลซีนะครับ ถ้าไปไม่ถูกให้โทรไลน์มา
โอเคโอเค พี่สิงห์เดินแยกไปทางสนามบอลส่วนผมไปหาพี่ฟ้าที่ตอนนี้นั่งกินของในถุงอยู่บนม้าหินอ่อนพลางมองรุ่นน้องซ้อมเชียร์ไปด้วยผมมองไปที่แก้วตารายนั้นเต็มแบบจัดเต็มและเต็มสูบมากจ้า พี่ฟ้าพี่ฟ้าคอมตึกเราปริ้นงานได้ไหม ได้ได้เข้าใช้ห้องพวกพี่เลย พี่ฟ้าส่งกุญแจห้องให้ก่อนดูนิ้วที่เปื้อนน้ำจิ้มเสียงดังจ้วบเลย รหัสคอมก็ตามนี้นะอยู่ชั้นสามห้องที่เขียนว่าสวนสัตว์อะ เอาจริง จริงไอหาไพ่มันเขียนไว้จะเปลี่ยนเดี๋ยวแม่งงอน ผมหัวเราะแล้วขอตัวขึ้นไปก่อนตอนนี้มันหกโมงกว่าๆแล้วบรรยากาศมันก็เริ่มมืดแต่ดีหน่อยที่รอบนี้มีไฟของคณะต่างๆเปิดจ้า ไฟสนามสว่างไสวทุกสนามมีเสียงเฮเวลายิงลูกเข้าเนี่ยไม่กลัวแล้ว ไขกุญแจเข้าห้องสวนสัตว์ตามที่พี่ฟ้าว่า ในห้องมันเป็นเหมือนห้องทำงานเลยครับมีโต๊ะคอมอยู่สามตัวเอกสารเยอะแยะเลย มีป้ายชื่อของพวกพี่ห้อยอยู่จากสภาพน่าจะตั้งแต่ปีหนึ่งอ่ะผมเข้าไปเปิดคอมของพี่ฟ้าที่รู้ก็เพราะมีคำว่าของฟ้าคนสวยใครจะใช้จ่ายก็หนึ่งพันนะจ๊ะแล้วผมต้องจ่ายปะวะแต่พี่มันไม่ได้บอกนี่ว่า ผมเปิดคอมใส่รหัสก่อนนั่งรอเครื่องทำงานและเปิดเครื่องปริ้นไปด้วย ถ้าให้เปรียบห้องของพวกพี่มันก็คล้ายๆห้องของพวกประธานนักเรียนน่ะแต่ที่นี่เป็นคณะสักพักหน้าจอแสดงขึ้นผมก็ต้องอึ้งเพราะวอลเปเปอร์มีภาพผู้หญิงเซ็กซี่เซ็กซี่ นี่พี่ฟ้าเป็นเลสเหรอเนี่ยแต่เรื่องนั้นช่างก่อนผมต้องรีบทำบางอย่างให้พี่มัน พี่สิงห์อ่ะมันทำให้ผมมาเยอะแล้วเพราะงั้นผมจะทำให้มันบ้างถึงจะไม่ยิ่งใหญ่แต่ผมว่าพี่มันน่าจะชอบมาละผมเข้าเวิร์ดก่อนยกมือลูบหน้าเขินๆเอาวะมาถึงขนาดนี้แล้ว ถ้าพี่สิงห์ให้สัญญาทาส ผมก็จะให้สัญญาเสียตัวให้กับพี่มันแหมก็บอกแล้วไงว่าผู้ชายอ่ะมันมีความต้องการผมคงไม่รอดจนยี่สิบห้าหรอกจริงๆแค่พี่มันตะล่อมตะล่อมผมอะผมก็ยอมแล้วพี่สิงห์มันเข้าหาเก่งแล้วโลมเก่งตอนดูหนังผมเกือบจะยอมแล้วแต่พอดีงูสิงมันทิ่มแบบกระทันหัน ถ้ามันค่อยๆมาแบบใจเย็นๆบอกอย่าไม่อายเลยนะว่างูสิงถูกครอบแน่จ้า เสียงแป้นพิมพ์ดังขึ้นเรื่อยๆเมื่อผมกดปลายนิ้วลงบนแป้นพิมพ์เพื่อพิมพ์เนื้อหาลงไป ถ้าพี่มันอ่านมันจะจับผมกดลงตรงนั้นเลยปะวะโอ้ยเกิดมาสิบเก้าปียังไม่เคยทำอะไรให้ใครขนาดนี้เลยอะพอเสร็จแล้วก็ส่งปริ้นทันทีผมจับจ้องไปที่กระดาษ เอ สี่ สีขาวที่ค่อยๆออกจากเครื่องปริ้นมาหาผม น่าอายชะมัดผมเม้มปากก่อนม้วนกระดาษและปิดคอมปิดเครื่องปริ้นปิดไฟล็อกประตูก่อนลงไปหาพี่ฟ้า พี่ฟ้าขอบคุณครับผมส่งกุญแจคืนให้ไปทำอะไรอะเรา พี่ฟ้ารับกุญแจไปแล้วถามยิ้มยิ้ม ความลับครับเออสนามบอลซีไปทางไหนครับ ทางไปสระว่ายน้ำเลยจ้าแต่เลยไปหน่อย ขอบคุณครับพี่ ผมอยากจะด่าไอ้พี่เชี่ยไปไกลจ้าดอะผมกึ่งเดินกึ่งวิ่งไปหาพี่มันก็จะมาถึงเล่นเอาหอบเลยสนามบอลกว้างมากๆและมันถูกกั้นด้วยกรงเหล็กเพื่อกันไม่ให้ลูกบอลกระเด็นไปไกลผมเดินเข้าไปข้างในแล้วมองหาพี่สิงห์ก่อนเห็นพี่มันวิ่งอยู่ในสนามพี่สิงห์พี่อิกพี่แฮมพี่ไพ่พี่เวและพี่ชามถอดเสื้อโชว์หุ่นแซ่บๆวิ่งแย่งลูกบอลกัน คือไม่อยากพูดเลยว่าผมมองแต่พี่สิงห์เนี่ยหุ่นแม่งแบบ นึกถึงตอนเสียตัวแล้วเขินจัด ผมนั่งรอจนกระทั่งพวกพี่มันพักอ่ะผมลุกหยิบขวดน้ำเย็นๆที่วางอยู่หกขวดแต่หยิบไปแค่ขวดเดียวก่อนตรงไปหาพี่สิงห์ พี่สิงห์ตามผมมาหน่อยดิ ผมส่งขวดน้ำให้แล้วเดินนำอีกด้านของสนามเพราะมันไกลจากพวกพี่ไพ่พอสมควรพอเห็นว่าพวกพี่ไพ่ไม่ได้ยินแน่ๆผมเลยหยุดแล้วหันไปหาพี่มัน พี่สิงห์เปิดขวดน้ำและดื่มไปครึ่งขวดก่อนเงยหน้าขึ้นและราดส่วนที่เหลือลงใบหน้าผมมองสายน้ำที่ไหลผ่านใบหน้าลงมาที่ลำคอไหลมาที่หน้าอกท้องแล้วไหลเข้าไปในกางเกงไอ้ชัดตกกูทำพ่องโอ้ยพอมีผัวแล้วสะดิดสะดิ้งนะกูเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่า
พี่สิงห์บิดขวดน้ำก่อนโยนมาลงถังขยะมือหนายกเสยผมลวกๆอื้อหือละอองน้ำกระเซ็นออกจากผมพี่มันแล้วแบบไอ้เชี่ยไม่ไหวแล้วใจกูอะ ที่พี่ให้ผมเป็นสัญญาทาสใช่ไหม
เออ จะใช้เลยหรือเปล่าล่ะ
พี่มันถามยิ้มยิ้มก่อนนั่งลงบนมานั่งผมเลยต้องก้มหน้ามองพี่มันแทน พอเห็นรอยยิ้มแล้วแม่งกลัวยอมง่ายจังเว้ยผมสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนยื่นกระดาษให้พี่มัน
ถือให้พี่อ่านได้ไหม มือพี่เปียกอะไม่อยากจับ
ผมพยักหน้าก่อนคลี่กระดาษแล้วถือให้พี่มันอ่าน มือนึงจับด้านบน มือนึงจับด้านล่าง แล้วยื่นไปตรงหน้า ส่วนผมหันหน้าหนีเพราะความร้อนที่แก้ม เพราะข้อความข้างในมันเขียนว่า สัญญาเสียตัว ผู้เป็นสามีสิงหราชพี่สิงห์ ผมมนัสนันลีลากุล นักศึกษาปีหนึ่งคณะโลจิสติกส์สาขาการจัดการโลจิสติกส์ มีความตั้งใจที่จะตกเป็นของนายสิงหราชเปรมเลิกรัก หรือพี่สิงห์อย่างเต็มตัวโดยสมยอมอย่างเต็มใจ สัญญานี้จะทำงานหลังสอบ final วันสุดท้ายของผม ส่วนวันหมดสัญญานี้ไม่มีหรอกครับ ผมไม่ปล่อยพี่เล่นเบ้ายาวหกปีหรอกสบายใจได้ เมียพี่สิงห์ ลงชื่อรับรู้ด้วยนะครับ เจ้าของงูสิง ผมไม่รู้ว่าตอนนี้พี่สิงห์มันทำหน้ายังไง แต่ที่รู้ๆคือผมอายโคตรๆอะไม่กล้ามองหน้าพี่มันเลย
เมียแคทครับ
เออผมรับปากพี่มันก่อนลดกระดาษลงและเม้มปากแน่น หาเอ้ยเขินสุดๆน่ะเขินเกินไปแล้ว ผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย เริ่มเข้าใจความรู้สึกตอนที่พี่มันทำสัญญาทาสนะ แต่ของผมมันเสียตัวไงเว้ย
ซ้อมก่อนไหม เพื่อเราจะเปลี่ยนใจ
ไอพี่สิงห์กวนตีน
<laughs> จริงจังนะเนี่ย แม่ง ทำไมเราน่ารักขนาดนี้วะ น่ารักมากๆพี่จะอดใจไม่ไหวเอานะเว้ย
ถ้าพี่ละเมิด อดยาวเด้อ ผมยักคิ้วไอพี่สิงห์ขมวดคิ้วและถอนหายใจยาว
เอาวะ พี่จะทน
ๆ แล้วพี่มันก็วิ่งไปหาพวกพี่ไพ่เลย ปล่อยให้ผมยืนเอ๋ออยู่คนเดียว สักพักพี่มันก็กลับมาพร้อมปากกา พี่สิงห์เอากระดาษไปเซ็นแล้วพับส่งให้ผม
พี่จะรอนะครับ แต่ตอนนี้เราไปนั่งก่อน พี่ต้องซ้อมอีกหน่อย แต่ถ้าเราง่วงก็บอกพี่จะพากลับ
โอเคครับ ผมเดินกลับมานั่งรอพี่มันที่มานั่งตัวเดิม แล้วเก็บกระดาษสัญญานี้ใส่กระเป๋าพี่สิงห์ไว้ ผมค่อยๆยิ้มก่อนยกมือปิดหน้า คิดเรื่องที่ตัวเองทำแล้วเขินน่ะ ทั้งเขินทั้งอายยากต้องคุยกับไอพี่มังกือแล้ว เอาแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับตอนที่สามสิบนะครับ เอาไปแค่ตอนเดียวก่อนละกันนะครับ วันนี้ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ ถ้าใครอยากติดตามผลงานนักเขียนเพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ตอนหน้าเจอนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไป เจอปืนครับ